สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งในคลิปนี้ เราอยู่ด้วยกันกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ นักแสดงสาวช่องวันดีกรีนักบิน เศร้าสูญเสียเพื่อนร่วมงานเหตุเครื่องบินตก ก้อยกรกฎแข็งขัน นักแสดงสาวช่องวันดีกรีนักบินสาว เศร้าสูญเสียเพื่อนร่วมงานเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตกบางปะกง จากเหตุการณ์เครื่องบินตกบางปะกง เครื่องบินเล็กตกในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีนักบินรวมถึงผู้โดยสาร 9 รายด้วยกันค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้หลายคนห่วงสภาพจิตใจของนักแสดงสาวก้อยกรกฎแข็งขัน นักแสดงสาวช่องวัน 31 ค่ะที่มีดีกรีเป็นถึงนักบินสาว เพราะเธอต้องสูญเสียเพื่อนร่วมงานจากเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนี้ โดยทางต้นสังกัดค่ะยืนยันก้อยกรกฎเธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เครื่องบินตกทำเอาหลายคนก็ตกใจนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะไฮโซแชมป์ได้แจ้งข่าวแฟนสาวก้อยกรกฎแข็งขันนักแสดงสาวช่องวัน ซึ่งเป็นนักบินโดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของไฮโซแชมป์ว่าจากเหตุการณ์เครื่องบินตก น้องก้อยปลอดภัยดีนะครับ แต่สภาพจิตใจตอนนี้ น้องก็ยังไม่พร้อมพูดคุยกับใคร ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ และล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้รับการยืนยันจากช่องวัน ช่องต้นสังกัดของก้อยกรกฎแล้วว่า เธอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตกที่บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราที่ปรากฏเป็นข่าวแต่อย่างใด แต่น่าจะอยู่ในอาการตกใจหลังจากทราบข่าวว่าเพื่อนนักบินเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ส่วนข้อความที่ไฮโซแชมป์โพสต์อาจจะสื่อสารผิดสำหรับนักบินสาวสวยก้อยกรกฎแข็งขันเป็นนักแสดงช่องวัน เคยเล่นละครวันทอง รับบทเป็นแก้วกิริยา ภรรยาคนที่ 5 ของขุนแผน ที่รับบทโดยป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ซึ่งปัจจุบันก้อยกรกฎกำลังคบหาดูใจกับไฮโซแชมป์ค่ะ